สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่นเกมพิสูจน์ ไอ คิว และด็อกเตอร์คนนี้ก็จะเป็นคนพิสูจน์ ไอ คิว ของเราเอง คุณอาจจะถามว่าเราพิสูจน์มันได้อย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ ไอ คิว เรากำลังตามล่าคุณมาเป็นเวลานานแล้ว เรารู้ชื่อคุณ ทำไมเราถึงช่วยคุณ ยังไงก็ตามตามฉันมา โอเค ด็อกเตอร์ เกมนี้จะเป็นการพิสูจน์ ไอ คิว ว่าเราฉลาดหรือโง่ มาดูกันครับว่าผมฉลาดหรือผมโง่ Hi ด็อกเตอร์ โปรดเลือกเพื่อนหุ่นยนต์สำหรับคุณ ผมชอบสีฟ้าฉะนั้นมาล่า ยืนยัน ดังนั้นคุณจึงเลือกมาล่าเลือกดีมาก โอเค ตอนนี้ตามฉันอีกครั้งว่าทำไมเขียนเร็วจังเนี่ย พิมพ์เร็วมาก โอเค เอ้า ให้หยุดทำไม ก่อนที่คุณจะเริ่ม ขอให้มีทั้งหมด สองร้อย ชิ้น แต่ละชิ้นทำไมอะไรเนี่ย ดังนั้นถ้าคุณหยุดที่ชั้น ห้า ไอ คิว ของคุณคือ ห้า หมายความว่าพ่อแม่ของคุณบอกถูกเกี่ยวกับคุณ น่าเสียดาย แต่ถ้าชั้น สองร้อยคิว คุณก็จะมี สองร้อย ไอ คิว เราคิดว่ามองอัจฉริยะฟังดูดีไหม เฮ้ย ทำไมพูดเร็วจังเลย ยอดเยี่ยม มาเริ่มการทดสอบกันเถอะ กรุณาเข้าห้องอีกครั้ง โอเค พูดเร็วเกินไปไหมด็อกเตอร์ ไว้เจอกันใหม่นะ อ๋อ ด็อกเตอร์คนเมื่อกี้ชื่อแซม ไอ คิว ต่ำ ไอ คิว ต่ำ แกว่าใคร ไอ คิว ต่ำ ฉันนี่นะ ไอ คิว ต่ำ เดี๋ยวมันโดน อะไรเนี่ย ไอ คิว ต่ำ ฆ่า ฆ่าไม่ได้ นี่คือปุ่มสัมผัสแตะมันเพื่อผ่านพื้น เออ ฉลาดขึ้นเนาะ โอเค มันให้เรามาฝึกอะไรเนี่ย ฝึกความ ถ้าทำให้เราฉลาดขึ้น ระวัง เออ ฉันโง่ จุ๊บ ฉันโง่ ฉันไม่ ไอ คิว ต่ำขนาดนั้นหรอก ฉันน่ะเป็นคนที่ ไอ คิว ไม่ต่ำเลยเนาะ บอกไว้ก่อน นี่มันการฝึก ไอ คิว หรือมันฝึกด่านออบบี้เนี่ย ผมออบบี้ไม่เป็นด้วย อะจึ๊บ อะจึ๊บ โอเค ผ่านสักที น่ากลัวจัง ต่อไป โอเค ทำไมมันต้องมีเลื่อนลากแบบนี้ด้วยเนี่ย ฮะ นี่คือปุ่มคลิก คลิกเพื่อไปข้างหน้า อย่างง่าย โอ้ย คนโง่ยังทำได้เลย แล้วคนโง่อ่านหนังสือไม่เป็นเลยไง หาทางในเขาวงกตนี้ ฮะ โอ้ย โอ้ไม่เจออีก ให้คนโง่ๆมาหาทางเขากด นี่มันไม่ใช่การ แบบ มันต้อง มันไม่ใช่วิธีที่จะทดสอบว่าคนโง่หรือคนฉลาด มันต้องพึ่งดวงได้ไงได้นะ โอเค เรามีห้า ไอ คิว จะเป็นลม สองร้อย ไอ คิว นี่ต้องผ่านถึงสองร้อยด่านเลยเหรอ นี่คือชั้นของคีย์การ์ดหาโค้ด โค้ดคืออะไรอ่ะ โอ้ย ห้าเก้าสองหนึ่ง ห้าเก้าสองหนึ่ง ง่ายมาก ต่อไป ไม่ได้ยาก ไอ้จุ๊บ ต้องแบบเวียงเวียงหน่อย จุ๊บ เออ ได้แล้ว แบบ ใครๆก็ทำได้อะ อ๋อ ก็รอ ไอ คิว เจ็ดไง จะ ยินดีต้อนรับสู่ Dropper คลิกที่ปุ่มนี้เพื่อเริ่ม คืออะไร Watch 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 มัน มัน มันให้เราออบบี้ เสี่ยงตาย ไอ้จุ๊บ เอ้ย เอา จะรอดแล้ว <laughs> อีกแค่กระติดเดียวก็จะรอดแล้ว อีกแค่กระติดเดียวเองอะ ทำไม อะจึบ อะจึบ หลบ อะจึบ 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 หลบแบบดิจิตอล อะจึบ อะจึบ โอเค ความฉลาดของเราก็จะเพิ่มขึ้นสินะ ใช้สุนัข อยู่ตลอดไปคุณต้องการซื้อหรือไม่ไม่ เปลือง หนึ่งหนึ่งสามสาม โอ้ย รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันคือสี่สี่สี่ มันให้เลี้ยง ง่ายจะตาย ก็เรามันคน ไอ คิว ต่ำนี่ เฮ้ย แต่คนเล่นไม่ได้ ไอ คิว ต่ำนะ เทา เทาม่วง ฟ้าเหลือง เทา ม่วง เดี๋ยวลบก่อน ม่วง ฟ้า เหลือง โอเค ไอ คิว ตอนนี้ถึง ไอ คิว ต่ำ กว่าค่าเฉลี่ย อะไรเนี่ย สวัสดีพวก มันให้เราผ่านด่านพวกนี้ทำไมไม่ให้เราแก้โจทย์เนี่ย ผมไม่เก่งออบบี้ซะหน่อย ไม่เก่งออบบี้อ่ะ อืม อาย ทำไมต้องยากขนาดนี้ ด้วย อุ๊ย ต้องการรับการแจ้งเตือนการทดสอบขณะที่คุณไม่ได้ใช้งานอยู่หรือไม่ใช่ ใช่เพื่อ เพื่อการแจ้งเตือนการทดสอบ ไอ คิว เพื่อ โอเคต่อไป นี่คือรังคุณสามารถผลักมันไปรอบๆด้วยร่างกายของคุณ เข้าใจแล้ว ให้เราเปิด ให้เราผลักไป แล้วเราก็ต้องกระโดดไป แบบเหยียบปุ่มสีเขียวตรงนั้นน่ะ ถ้าผมถึง สิบห้า ไอ คิว ผมพอเกมนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนี้ต้องซ่อน คลิปนี้ต้องซ่อน โอเค ผมทำมันแค่เกมจบไม่ได้หรอก โอเคต่อไป โอ้ง่าย ง่ายดังปอกกล้วย เอา เอาเรากระโดดไม่ได้ ลืมไป ลืมไปว่าเรากระโดดไม่ได้ ต้องใช้อันนี้ เป็นตัว ค้ำ ค้ำ ค้ำกองจุด ตรงนี้ โอเค ก็ เอ้า ไม่ได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อะจุ๊บ แต่ด่านนี้ใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่าเราต้อง แบบ ใช้ลังในการเอาขึ้นไปอ่ะ อุ๊ย อี มันก็แบบง่ายอยู่หรอกถ้ามันไม่ใช่เกมนะ ก็ผลักง่ายอยู่ แต่ว่านี่เป็นเกม เอ้ย โอเค จุ๊บ ไอ คิว บวกหนึ่ง นำมาใช้สายลุงมาร์ชเมลโล่ใหม่ อ๋อ คลิปนี้จะถึง ยี่สิบ นาทีเลยหรือเปล่านะ จุ๊บ โอเค เราต้อง ตามเส้นสี สีฟ้านี่ เอ้า โอ๊ย ก็นึกว่าไปสุดทางเลยอ่ะ ต้องดูใหม่อีกแล้ว เสียดายกระโดดไม่ได้ โอเค ชึบ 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 โอเค เสียดายอะกระโดดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เกือบตาย ไอ้จุ๊บ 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 จุ๊บ นี่ ต้องมามัวดูทาง อืม ไอ คิว สิบสามนี้ โอเค ผ่านสักที อุ้ย โอเค ไปด่านต่อไปได้ มาดูกันสิว่าด่านต่อไปคือด่านอะไร ทำไมคุณต้องกระโดด เอ้า กระโดดได้เฉย อ๋อ เข้าใจแล้วมันเป็นเลื่อนลาก ต้องพยายาม เอา เดินเข้าไป อี โอ้ย ทำไมมันลำบากลำบนอะไรขนาดนี้ เอ้ย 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 โอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย แล้วมัน จะ ผ่านไปอย่างไร นี่ นี่ เนี่ย โอ้ย อยาก จริง จริง แล้วทำไมเพื่อนไปไกลจังเนี่ย โอ้ย วัด ข้ามเลยแล้วกัน ด่านนี้ยากไปผมไม่ไหว มันแบบ ใครมันจะไปผ่านมันยากไป ข้อต่อไป จำนวนของ สิ่งสีม่วงฉันหวังว่าคุณจะนับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 ฮะ ก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไอ้ตรงเล็กๆตรงนั้น บ้าจริงๆ อู้ มันมีตรงเล็กๆอยู่ เล็กมากด้วย ต่อไป ไปตามเส้นทางอีกครั้ง คืออะไร แค่นี้ง่ายจะตาย ไม่เห็นยากเลย ด่านนี้น่าจะได้รับคะแนนชิวๆ ไปถึง ยี่สิบ ไอ คิว เลยแล้วกัน ง่าย โอเค ต่อไป Watch ไม่บอกอะไรเลยเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่บอกก็รู้ จึ๊บ ต้องใช้กล่อง เราต้องใช้กล่องดันเข้าไป นี่ ได้ละ โอเค กดเข้าได้จบ ง่าย สบาย นี่คือปุ่มน้ำหนักมีบางอย่างอยู่เสมอเพื่อใช้งานได้ ว่าแล้วมันต้องใช้ มันต้องใช้เพื่อสิ่งนี้แน่เลย เราต้องใช้กล่องนี้เพื่อนำพาความชัยชนะไปสู่ตัวเองให้ได้อือ ชุบ โอเค มีบางอย่างที่เป็นน้ำหนักบางอยู่เสมอ ใช้นี่ไง โอเค ต่อไป สิบแปด สิบแปดฟรี ขึ้นไป โอเค อะไรเนี่ย เพิ่มตัวเลขทั้งหมดบนพื้นสำหรับโค้ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด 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 ง่ายจะตาย มันไม่ มันไม่ยากเลย แบบอ่อนหน่อย รหัสคือสาม สาม สาม ศูนย์ เก้า แป้นพิมพ์พลิกคว่ำเหรอ เก้าศูนย์สามสาม โอเค ผมมีวิธี ฮึแต่ผมก็หันหลังกลับ อะไรนะ ผมสามารถหันหลังกลับของแท็บเล็ตตัวเองได้ สามศูนย์ สามสามศูนย์เก้า หันหลังกลับ สาม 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 ศูนย์เก้า โอเค <laughs> คิดว่าผมไม่สามารถหันได้อย่างนั้น แล้วผมก็รู้ตั้งนานแล้วแหละว่ามันต้องเป็นแบบนี้ รหัสอยู่ที่ไหน จะไปรู้ไหมล่ะ รหัสอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงซอก อยู่ตรงซอย รหัสอยู่ที่ไหน ยี่สิบเอ็ดเหรอ แล้วรหัสอยู่ที่ไหน อ๋อ อยู่ข้างหลังกระเป๋า ว่าแล้วอยู่ข้างหลัง มันต้องอยู่ข้างหลังแน่เลย สองสองเก้าเก้า มันอยู่ข้างหลังอ่ะ ผมเดาถูก ว่าแล้วมันต้องอยู่ข้างหลังอ่ะ ให้คลิปนี้ถึง ยี่สิบ นาทีเลยแล้วกัน อะไร What อ๋อ เข้าใจละ ให้เราเดินไปตามแบบพื้นที่ว่างของตรงนี้ ง่าย แล้วก็ฉิวเฉียด โอ้ สบาย ง่ายแบบ easy easy โอ้ ไม่ easy ละ ผมไม่ชอบ obby obby มันยาก ทั้งนั้นมาตรงนี้ ไม่ ตรงนี้ก็ยังไม่ผ่าน ผมเล่น obby ที่ห่วยมาก ไอจุ๊บ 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 เอ้า ก็รอดแล้วนี่ เอ้า ตายเฉย อะไร ไอจุ๊บ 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 ผ่านสักทีเฮ้ย ด่านต่อไป เลเซอร์บัสเตอร์ ไม่เข้าใจ หืม จำนวนกระดุมบนพื้น คณิตบางอย่างจะช่วยคุณได้ เคล็ดลับสิ่งนี้คือหนึ่งสเต็ป อ๋อ ให้นับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสิบเอ็ด นั่นไง โอเค ต่อไป อ๋อ ลาวา ง่าย ง่ายหรือยากเนี่ย ด่านต่อๆไปก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ด่านนี้จบพอเลยแล้วกันนะครับ โอเค จึ๊บจึ๊บ ต้องมีการทรงตัวสักหน่อย แบบโดมินิก เออจึ๊บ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  แล้วก็จึ๊บจึ๊บ ถ้าผมตายด่านนี้ก็คือปิดคลิป ใช่ เพราะมันนานเกินไป แล้ว กระโดดได้เลยไหม ผมกลัว ถ้าผมตายคือปิดคลิป นั่นไงว่าแล้วโอเค ช่างมัน ผมขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะลงอะไรก็ฝากดูด้วย นะครับ